คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่ตลาดเก่าแก่แถวสีลม ไปเดินตะลุยกินทั้งตลาดด้วยงบ 1,000 บาทที่ซอยละลายทรัพย์
ของเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวงบไม่พอ
เออเดี๋ยวงบไม่พอ
ก็ได้นะ
ตลาดที่มีร้านเก่าแก่ที่ขายมานานกว่า 40 ปี
ยำส้มตำปลาร้านี่คือต้องเข้าเส้น
กล่องเดียวอิ่มเลย
โอ้คุ้มมาก
มีทั้งร้านอาหารเด็ดๆ ขนมไทย ของหวาน ร้านเสื้อผ้า และอื่นๆ อีกเพียบ
นี่คือเดินมาครึ่งหนึ่งก็เป็นของไอ้หมดแล้ว
ร้านขนมปังอยู่ในซอย3นะฮะมีพี่แนะนำมาว่าให้มากินคนแถวนี้บอกว่าให้มากินนะข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่คนออฟฟิศมาแวะกินกันตลอดนะ
อันนี้คือแบบอิ่มและคุ้มอร่อยเลย
โอ้ยอร่อยเลยอ่ะ
ของอร่อยเก็บกลับบ้านก่อนต้องเก็บไปให้ลูกกินแล้ว
ตลาดนี้ดีมาก
มื้อเที่ยงไม่รู้ทานอะไรชวนคนที่บ้านมาซื้อของกินซอยตลาดละลายทรัพย์ก็ดีนะพ่อแบงค์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary นะครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะฮะมาเดินเล่นย่านสีลมนะครับแล้วก็มีตลาดตลาดหนึ่งนะครับที่เก่าแก่มากๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยเคยมาเดินตอนเด็กๆแล้วก็มาได้ข่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยของกินเขาก็ยังเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตกันที่นี่ซะหน่อยนะฮะชื่อตลาดว่าตลาดซอยละลายทรัพย์นะครับผมอยู่ที่สีลมซอย 5 ซึ่งวิธีการมาที่นี่นะฮะก็แนะนำว่าถ้านั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็ลงที่ศาลาแดงนะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับหรือถ้าใครขับรถมาแบบพวกเรานะครับก็จอดที่ตึกยูไนเต็ดข้างหลังเราแบบนี้นะครับแล้วก็ไปที่กินกันได้เลยแม่เคยมากินที่นี่ไหม
เคยมากินนะแต่ว่านานมากแล้วอะตอนนี้คือแบบคึกคักยึกยักมากช่วงที่เรามาเป็นช่วงตอนเที่ยงพอดีค่ะคนเยอะมากคนที่อยู่ออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานแถวนี้นะลองมาของกินกันเพียบเลยอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบตรงนี้เป็นย่านที่เรียกว่าของกินเยอะและซอยนี้นะขึ้นชื่อว่าเป็นซอยที่ละลายทรัพย์จริงๆเพราะมีทั้งของกินแล้วก็ของช้อปปิ้งนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าในซอยนี้จะละลายทรัพย์พวกเราได้สักแค่ไหนครับตามไปครับ
ใช่ ตอนนี้นะคะอยู่หน้าสีลมซอย 5 แล้ว หรือว่าปากทางซอยละลายทรัพย์นี้นะคะแบงค์บอกไอ้ว่าจะให้งบ 1,000 บาทเพื่อซื้อของกินในคลิปนี้ทั้งคลิปดูซิว่ามันจะพอไหมไปแบกของกินกัน เดินเข้ามาปากซอยทุกคนก็คือหอมมากๆแล้วอะแบงค์นี่ ต้มเปื่อยเนื้อตุ๋นก็โปะด้วยไข่เจียวไข่ดาวนี่ก็คืออิ่มแล้วก็อยู่ท้องมากแล้ว
ราคาโอเคนะ60 บาทอย่างเงี้ยนะฮะ
คือเดินเข้ามานะที่เราเห็นก็จะเป็นแบบของมีสองแบบเป็นทั้งมือหนักแล้วก็มือเบาอย่างนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อย่างเงี้ยมีข้าวห้น้าเนื้อตุ๋นอย่างเงี้ย
โอ น่ากินทุกอย่างเลย
แล้วก็มีแบบเหมือนพวกแบบซุปแป้งทอดอะเมื่อกี้ไอเห็นนะ
เดี๋ยวครับ
น่ากินมากหาร้านยำเรามันเป็นแบบลูกกระเทยรู้เลยกระเทยเลี้ยงยำส้มตำปลาร้านี่คือต้องเข้าเส้น
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นโบราณ
อันนี้กี่บาท
60 บาทโหหนังไก่ทอดหนังไก่ทอดแบบน่ากินมากหนังไก่ทอดข้าวเหนียวปลานิลอะไรอย่างเงี้ยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแบงค์
โอ้และนี่คือผมอะดูมาเขามีร้านเนื้อทอดแดดเดียวใช่ป่ะร้านเด็ดไม่รู้ว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะดูจากหน้าตาเนื้อแล้วอะขีดละ 100ร้านนี้น่ากินมากมีทั้งหมูทอดน้ำปลา มีเนื้อทอดแดดเดียวแล้วหั่นแบบสดเลย ไปก่อนละ
<laughs> เห็นเนื้อเราพุ่งเวอร์
จัดแล้วครับ เนื้อแบบติดมันขีดละ100 บาทเขาตั้งเลยครับ ขายมากี่ปีแล้วครับคุณป้า
40 ปีแล้วนะ
ตรงนี้ 40 ปีเลยเหรอ
ฮะ
โอ้ นานมากทุกคน
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย
โอ้ใช่ค่ะ
ผมยังไม่เกิดเลย แล้วผมเชื่อนะว่าผมเคยเดินผ่านป้าตอนเด็กด้วยผมเคยมาเดินตลาดนี้ตอนเด็กๆนะ
<laughs> เออ
แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องผ่านคุณป้ามาก่อนนะ นี่ครับ100ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า มันต้องกินกับอะไรครับคุณป้า
ข้าวเหนียวไหมลูกหรือ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ได้ครับ จัดเลยแล้วกันนะฮะ เนื้อทอดขายมา 40 ปี ไม่มีน้ำจิ้มเลยทุกคน นี่ติดมันด้วย ไม่ต้องจิ้มแล้ว
อร่อยแล้ว
หมักมาดีแล้ว ตบข้าวเหนียวหน่อย พูดเปิดร้านแรกมาอร่อยเลย กินอะไรจ๊ะ
ซื้อกุ้ยช่ายฝากแม่
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละ50 3 กล่อง100น่ากินมาก เงินอ๋อเงินอยู่ที่ป้าแบงค์
นี่ครับ
อันนี้ของกินของฉันฉันต้องแวะเลย
อะไรจ๊ะ
ทะเลย่างค่ะ
<laughs> เอาห่อหมกทะเลเอามีอะไรบ้างคะ
เป็นชิ้นหรือราดข้าวคะ
เป็นราดค่ะ
ค่ะ จะมีปลา มีปู มีกุ้ง มีปลาหมึก มีรวมมิตร มีไข่แมงดาค่ะ
เอาปลาหนึ่ง
ของเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวงบไม่พอ
เออเดี๋ยวงบไม่พอ
เอาเป็นชิ้นก็ได้นะ
มีงบค่ะคุณแม่คุณแม่มีงบค่ะคุณแม่กล่องเท่าไหร่
ตั้งงบไว้ตั้งงบไว้
50 บาทจ้า
จ๊ะ 50 บาทข้าวเต็มเลยมีไข่หนึ่งมีไข่หนึ่งฟองมีข้าวแล้วก็มีห่อหมกหนึ่ง
อิ่มอ่ะ
ค่ะกล่องเดียวอิ่มเลย
อ๋อคุ้มมาก
อยากกินอะไรจ๊ะ
เปรี้ยวไหมจ๊ะ
นี่มาเล็ก
เอาเปรี้ยวนะเอาแบบเปรี้ยวๆนะคะถุงเท่าไหร่จ๊ะ เอาอ่ะโอเคจ้ะ
อ๋อ มันมี อันนี้ต่างกันยังไงครับ
ไม่มีข้าวกับมีข้าวครับ
อ๋อ มีแบบไม่มีข้าวด้วย อ๋อ สองแบบนะ
50 บาทนี่คือเดินมานี่ครึ่งหนึ่งก็เป็นของไอ้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้ทานนะเดี๋ยวเราไปกินในโรงอาหาร เราไม่อยากเดินกินเกรงใจเขา50
เออ
บาท
แล้วก็นอกจากของกินแล้วเสื้อผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดนี้กลายเป็นซอยละลายทรัพย์นะ
ใช่
เพราะว่ามีเสื้อผ้า
ใช่
มีกระเป๋า มีอุปกรณ์ใช้ชีวิตในประจำวันขนมเลยขนมเต็มเลย
นี่กุนเชียงอันนี้
ของเจ๊เล็กปากช่องจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ320อันนี้ของบุรีรัมย์ค่ะ300
อ๋อ ก็มีขายหลายๆเจ้าใช่ไหมครับ
อ๋ออยากกินเลยอ่ะ1 กิโล320แต่ขอกำงบไว้ก่อน
ค่าน้ำมันรถแพง
ใช่ค่ะหมูก็แพงค่ะ
สารถุงก็ขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ทุกอย่างขึ้นหมดค่ะ
ใช่
ค่าแรงงานขึ้นทุกอย่างไม่งั้น
ใช่
ห้างหนึ่งเจ๊งเลย
เธอใช่ตั้งหัวเซ็นปิดแล้วนะคะรู้ยัง
อืม เหรอ เนี่ยฮะ มีร้านขายขนมของฝากอย่างนี้ก็มีนะ
เดินมาของกินก็เยอะไม่พอขนมหวานก็ขยันล่อหูล่อตา
โอ้ซอยยาวมากเหมือนกันนะเนี่ย
ข้าวเหนียวสามเหลี่ยมเธออากาศร้อนๆอากาศร้อนๆข้าวเหนียวสามเหลี่ยมน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำแข็งเย็นๆดับหายเวอร์
ข้าวแกงในซอยในรอบแบบนี้มีก็มีนะ
ข้าวแกงกลิ่นน่าทานมากเมื่อกี้เห็นแบบแกงไตปลาแล้วแบบ รับรู้ได้ถึงความคักเลยอ่ะทุกคนแล้วก็มีน้ำพริกด้วยอ่ะ
ซอยลึกเหมือนกันนะ แล้วก็ของกินเพียบเหมือนกันนะ
ใช่ เออแบบ
เสื้อผ้าแบบเยอะมาก
ชอบเลยของกินก็ชอบเสื้อผ้าก็ชอบ
มีของลูกเธอด้วยนะ
ไปเดินต่อไปเรื่อยๆ ใช่มีของแบบน้องจุ่มน้องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยของเล่นล่อหูล่อตาคน
ร้านผลไม้ด้วยนะผลไม้แบบนี้ก็มีนะฮะโหเลี้ยวขวาไปทางนี้จนสุดซอยก็ยังมีซอยเล็กๆเข้าไปอีกนะของกินเยอะมากเลยทุกคนเข้ามาในนี้มีผลไม้อย่างที่ผมบอกนะแล้วก็มีซูชิมีเส้นหมี่ไก่ฉีกนะครับผม
ใช่ วิมีไก่ฉีกน่ากินว่ะ
ข้าวผัดปูนะแม่อยากกินอะไร
ของที่ซื้อมาไอ้ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> มีร้านขนมจีนโอ้ทอดมันน่ากินมากขนมอะไรนะฮะขนมถั่วแผ่นทอดนะฮะสูตรโบราณเพิ่งเคยเห็นทำสดๆครั้งแรกอ่ะปกติเคยเห็นแต่แบบที่มันใส่มาในซองเรียบร้อยแล้วนะขอชิมนะฮะพี่ให้ชิม อ๋อมันมีแบบถั่วลิสงกับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ วิธีทำแบบน่ารักมากเขาให้ทำทีละ4แผ่น4แผ่นเนาะขึ้นมาปุ๊บซาน้ำมันใส่แพ็คใส่ห่ออย่างเงี้ยครับกรอบมาก อันนี้ซื้อ1ห่อกลับบ้านครับ35 บาทนี่ครับไว้กินกรุบกริบระหว่างทาง
ขนมเบื้องน่าทานมากขออนุญาตนะคะ น่าทานมากเขามีรสเค็มนะคะรสหวานก็จะเป็นฝอยทองใบเตยแล้วก็ฝอยทองปกติเอา3รสเลย
โอเค
อ๋อเผื่อใครแบบอยากซื้อไปทานแบบ DIY ที่บ้านเองคือไส้เยอะไส้น้อยได้ดิ
ได้ด้วยเหรอ เอาเหรอ
นี่เขาขายด้วยมีไส้หวานไส้รวมหมดครบ
อบกรอบก็มีนะคะลูกค้า
นี่
นี่มีแบบอบด้วย
กรอบ
ของไอ้50 บาทนะครับ นี่ แวะฮะมีร้านกาแฟขายแบบเครื่องดื่มดับร้อนทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาแฟแบบกาแฟดำผสมนู่นนี่นั่นกาแฟนมชาไทยปังเย็นมีทุกอย่างร้านใหญ่มากมีโอวัลตินภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ
สาวๆเต็มร้านคนขาย
คนขายมีแต่สาวๆและที่สำคัญเปิดเพลงแบ็คไม่ได้ต่างหาก ชาไทย50 บาท2แก้ว ไม่เอาครับของซื้อของขายต้องจ่ายตังค์ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่
นี่ครับขอบคุณครับ นี่ฮะร้านขนมปังอยู่ในซอย3นะฮะมีพี่ที่ซอยละลายทรัพย์แนะนำมาว่าให้มากินมีขนมปังหลากหลายแบบมากเยอะมากให้เลือกนะฮะแต่พี่เขาบอกว่าเมนูขายดีสุดคือนูเทลล่าเขาบอกว่าเมนูขายดีสุดนะฮะกลุ่มสาวออฟฟิศมาซื้อกันเพียบนะฮะขนมปังของผมนูเทลล่าอันนี้65 บาท ข้างหลังมีคนแบบทยอยมาซื้อคือแบบจริงๆพี่เขาบอกว่าขายร้านแบบขายดีมากแบบขนมปังเป็น shelf ยาวเยอะมากนะทุกคนแต่ว่าตอนเรามาเป็นตอนบ่ายนะมันก็จะเริ่มร่อยหรอไปบ้างแล้วบางอย่างก็หมดแล้วด้วยนะฮะเสียดายไปเราไปกันต่อในซอย3ของกินก็มีนะทุกคนคือเวลาเราเดินอ่ะมันจะมีซอย3ซอย5แล้วก็ซอยฝั่งตรงข้ามข้างๆก็จะมีธนิยะอีกนะแบบแถวนี้ของกินเยอะมากไปต่อครับไป
นี่ยังไม่ได้ทานเลยนะคะทุกคนเพราะว่ากลัวร้านปิดเราต้องรีบมุ่งไปหาของกินอร่อยๆดีๆก่อนแล้วค่อยไปทานทีเดียว
เดินเข้าไปอีกเขาบอกว่ามีน้ำเงี้ยวร้านดังแม่
เหรอ
แล้วก็ขนมจีนอยู่ขวามือฮะตรงนี้เดินไปต่อของกินเยอะมากแล้วที่สำคัญคือ1,000อ่ะยังเหลือเลยตอนนี้ทุกคน
ซอยอะไรคะ ยังไม่หมดเลย
เดินเข้ามาตรงเข้ามาอีกนิดเดียวทุกคนชื่อร้านก๋วยเตี๋ยว12ปันนานะคนแถวนี้บอกว่าให้มากินนะเป็นร้านน้ำเงี้ยวที่คนออฟฟิศอะไรแถวเนี้ยมาแวะกินกันตลอดนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาดีด้วยมีขนมจีนน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวทุกคน
อุ๊ย
ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นะครับไม่เอาอะไร
เอาน้ำยาปลาช่อนได้ไหม
ได้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนใช่ไหมแล้วก็ผมเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวแล้วกันปกติเคยกินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวขอเปลี่ยนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวด้วยบ้าง
ใช่ โอเค
ไปมาแล้วทุกคนของผมนะฮะอันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับนี่เนื้อชิ้นใหญ่มาก อร่อยเส้นข้าวซอยที่นี่เขาจะเป็นเส้นเหลืองแบบนี้นะทุกคนปกติมันไม่เส้นใหญ่แบบนี้ปะไม่รู้ <laughs> ชิมเลยแล้วกันนะฮะ อุ้ยเส้นนุ่มอร่อยปกติแบบผมไม่ชอบกินข้าวซอยเพราะมันจะติดหวานเกินไปแต่ว่าอันนี้คือโอเคเลยมันจะมีความเผ็ดปลายๆนิดนึงดูเนื้อดิ50 บาทได้เนื้อชิ้นใหญ่มาก
ไม่ให้เรารีวิวโชว์คนดูบ้างเหรอหิวแล้วขนมจีนน้ำยาปลาน้ำยากะทินะคะทุกคนน้ำยากะทิเลยขอกินก่อนหิวมากหิวจนแบบตัวสั่นไปหมดจริงๆแล้วเขามีผักเยอะกว่านี้นะคะทุกคนแต่ว่าไอ้อะกินแต่ผักดอง
ลืม นี่น้ำยาอะไรนะครับ
น้ำยาปลาค่ะน้ำยาปลาก็คือน้ำยากะทิปกติบ้านเราที่แม่เอ๋เลาะปลาที่แบบเลาะปลาเกือบครึ่งวันอะจำได้ปะ
น้ำปลา เงียบ
เครื่องแกงเขาจะมีความแบบเหมือนไม่อยู่ในข้าวห่อหมกเหมือนแบบ
อ๋อพริกแกงใช่ไหม
หรือว่าเป็นพริกแกงที่แบบอยู่ในของแบงค์น้ำเงี้ยวด้วยก็ได้มันจะมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวของมันอะไม่ใช่แบบกลิ่นพริกแกงไทยอะนึกออกไหมไอรู้สึกว่าหวานเด่นมานิดนึงไอก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไป
ไป ตอนนี้2จาน116ครับตอนนี้ยังเหลืองบอีกเกือบ300นะฮะประมาณ300เดี๋ยวเราไปกันต่อมีร้านเด็ดอีกครับงบ 1,000 กินได้เยอะมากเลยทุกคนได้ของกลับมาเต็มไม้เต็มมือแถมกินมื้อวันได้อิ่มมากไปไปต่อ อันไหนขายดีสุดครับ
อ๋อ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 โหนี่เขามีป้ายปักแล้วว่าเกลียวนมสดโดนัทกรอบพ่อก็ซื้อกลับบ้านไปฝากน้องสิ
นี่เหรอ ตัวไหนครับที่หมดเนี่ยเหรอครับไส้งาดำ
ใช่
โอเคงั้นเอามันม่วงชิ้นหนึ่งแล้วก็เกี๊ยวนมสดชิ้นหนึ่งครับ
อ๋อ โดนัทเขาแบบฟูๆน่าทานมาก
เนี่ยเธอวิธีทำให้ร้านนี้ดูเป็นโดนัทหลังแบงค์จริงๆ
ไปลองทำ โดนัทหลังแบงค์
<laughs> ไม่ใช่คนละแบงค์
23 บาทค่ะ
23 บาทเฮ้ยร้านนี้ประหยัดงบ
ใช่ เออร้านนี้คือแบบใช่ร้านนี้คือแบบอิ่มและคุ้ม
ตังค์เราเริ่มเหลือน้อยแล้ว มาฮะทุกคนตอนนี้นะฮะเราหาที่นั่งแล้วก็มานั่งกินนะครับแบบชิมของต่างๆที่ซื้อมานะต้องแนะนำทุกคนนะครับใครที่มาเดินตามรอยพวกเราที่นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นซอย3ซอย5นะครับมันจะมีซอยเชื่อมตรงกลางตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้เราซื้อโดนัทกันเนี่ยข้างๆเขาจะมีศูนย์อาหารนะครับชื่อว่าศูนย์อาหาร BB เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีร้านต่างๆขายของด้วยมีเป็นเหมือน food court เล็กๆนะฮะเราก็สามารถมาเลือกซื้อน้ำแล้วก็ มานั่งกินตรงนี้ได้
ก็เมื่อกี้นะคะไอมานั่งศูนย์อาหารก็ซื้อน้ำอัดลมทานกับแบงค์หมดไป40 บาท
งบเหลือเท่าไหร่ทั้งหมด
200แบงค์แดง2ใบนี่แบงค์แดง2ใบเลยขนาดเมื่อกี้กินแบบน้ำเงี้ยวน้ำเงาไปแล้วนะคะ
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
มาเดี๋ยวเรากินข้าวกันกินของที่เราซื้อมาจากซอย5เมื่อกี้กันพ่อแบงค์
โอเคเอาเริ่มที่อะไรจ๊ะ
ห่อหมกก็ได้มา
อันนี้แม่สั่งห่อหมกอะไรฮะ
ห่อหมกปลาค่ะ
เขามีอะไรมาให้บ้างในเซ็ต
น้ำปลาหวานนะคะก็คือน้ำปลาแบบเค็มๆหวานๆใส่ไปพริกเข้าไปหน่อยน่าทานมาก
อร่อย
ห่อหมกอร่อย
ห่อหมกอร่อยไหมขอชิมหน่อยนะ
ห่อหมกอร่อยห่อหมกอร่อย
ต้องมีพริกด้วยนะ
ห่อหมกอร่อย
ห่อหมกต้องใส่พริกด้วย
เหมือนไอ้ได้ยินว่าเขาพูดว่าเขาเอามาจากไหนนะพ่อแบงค์
ต่างจังหวัดอะที่ขายห่อหมกดังๆ
เออ
ขอพ่อราดพริกหน่อยพ่อชอบกินพริก นี่จัดไปครับ
ห่อหมกอร่อยอ่ะ
อืม
ตัวห่อหมกอร่อยเฉยอร่อยมากเลย
อืม
เขามีรสชาติทุกคนมีเผ็ดครบมีกลิ่นปลาครบแล้วก็มีกลิ่นเครื่องพริกแกงของเขาขึ้นมาแบบขึ้นอันนี้ขึ้นมาจริงๆนะแล้วโรยพริกไปเมื่อกี้คือแบบจบจับมาก
จริงจริงจริงต้องโรยพริก
ยำวุ้นเส้นโบราณร้านแรก
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นโบราณที่อืดๆนิดนึงนะเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ร้านแรกเลยกินบนๆได้เพราะว่าข้างบนมันจะแห้งหน่อยกินพร้อมกันเลย
กินไปพร้อมๆกัน โอ้โห
อร่อยนะ
ไม่อยากจะคิด
ตอนกินตอนที่มันเสร็จใหม่ๆน่าจะอร่อยมากเลยนะ
ร้านยำวุ้นเส้นอ่ะเขาถามไอ้ว่าเอาเผ็ดไหมไอ้บอกว่าเผ็ดเปรี้ยวไม่หวานอร่อยเลย
โอ้ยอร่อยเลยอ่ะ
แล้วก็คือเป็นไก่
วุ้ แม่ไม่ได้กินแล้วไก่ไอ้วุ้นเส้นอร่อยเลยทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
หาทิ้งไว้นานแล้วนะเนี่ย ตลาดนี้ดีมาก
ถ้าเราเบื่อตลาดแถวบ้านเราแล้วมื้อเที่ยงไม่รู้ทานอะไรชวนคนที่บ้านมาซื้อของกินซอยตลาดละลายทรัพย์ก็ดีนะพ่อแบงค์
คือตลาดนี้เขาจะเปิดนะครับตั้งแต่ประมาณ8 โมงถึงประมาณบ่ายโมงนะครับคือร้านหลายๆร้านก็แนะนำว่าให้มาแบบช่วงเช้าเพราะว่าจริงวันนี้เราพลาดไปหลายร้านมากไม่ว่าจะเป็นแบบร้านข้าวคลุกกะปินะที่เราตั้งใจจะมากินนะเพราะว่าพอมาถึงตอนเที่ยงปุ๊บคือหมดแล้ว
เข้ากะปิ แบบร้านโล่ง
คือผมแนะนำว่าถ้ามานะครับมาก่อนพนักงานออฟฟิศลงมากินข้าวนะไม่งั้นหลังจากนั้นนี่คือของนี่จะหายเรียบหมดเลยนะคนจะแบบ
ใช่เพราะว่าบริเวณนี้นะคะพี่ๆที่เขาทำงานออฟฟิศนี่ก็คือเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นไส้กรอกอีสานที่ไอ้พูดว่าขอเปรี้ยวๆมาเดี๋ยวว่าจะเปรี้ยวจริงไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยลุงบอกว่าอันนี้เลยอันนี้เลย
ไหนดูสิ อันนี้ไส้กรอกอีสานแบบมีข้าวนะ
เสียใจมากนะเวลาเราสั่งไส้กรอกอีสานอ่ะพ่อแบงค์อยากกินเปรี้ยวๆอ่ะแล้วได้มาไม่เปรี้ยวอ่ะ
ทำไม อ่ะ
จริงอ่ะ
ไม่เปรี้ยวจริงไหม
อ้าวพ่ออาจจะถามว่าแม่บ่นพ่อลุง
เออไม่เปรี้ยวจริงด้วย
อ่ะตัดเรื่องเปรี้ยวออกไป
อ่ะ
หอมกลิ่นแหนม
อร่อย
แหนมอ่ะจะอยู่ตรงข้างนอกแล้วข้าวจะอยู่ข้างในนี้ทุกคนตรงกลาง
อร่อยนะแต่ทางชอบกินไม่เปรี้ยวไงเขาเลยเฉยๆแต่มันยังกรอบเลยนะ
แบงค์กินไม่เปรี้ยวแต่ไอ้กินเปรี้ยว
แวะซื้อชาไทยมาด้วยร้านคนคั่นเวลาให้มา ต่อของคาวต่อไอ้สั่งมาเป็นกุ้ยช่ายไส้ผักกับหน่อไม้นะกล่องนี้จริงๆซื้อมา3กล่อง
ของกินเต็มหน้าตักมากอยากจะข้ามขั้นระหว่างรอแบงค์แกะกุ้ยช่ายไปกินขนมเบื้องก่อนละกัน
เออกินเลย
ขนมเบื้องน่าทานมากแล้วขนมเบื้องมินิอ่ะคือชอบกินมากขนมเบื้องมินิเนี่ยถ้าเป็นไปได้นี่คือเอาจริงๆนะถ้าไม่ไขมันพอกตับอ่ะสั่งครีมรัวแล้วเนี่ย
อ้าวนี่ไข่มันทอดตากแบบเนี้ย
ใช่กินน้อยช่วงนี้เดี๋ยวคุณหมอว่าคุณหมอดูอยู่
นี่ไส้อะไรนะ
ไอ้ไส้เค็มโอ้โหแบงค์ครีมหอมมาก
ชิมหน่อยโอ้ยกำลังจะกินกุ้ยช่าย
กินอันนี้เลย กระเพาะเราแยกได้อยู่แล้วหวานหวานข้างหนึ่งคาวข้างหนึ่ง
อร่อย
นะ
แล้วชิ้นมันเล็กกำลังดีทุกคน
ของอร่อยเก็บกลับบ้านก่อนเก็บกลับบ้านก่อนอันนี้คือต้องเก็บไปให้ลูกกินแล้ว
ลองกินกุยช่ายดีกว่านี้ไส้หน่อไม้
เขาเคยกินไส้หน่อไม้ไหม
ไม่เคย
<laughs> แต่กินเด็ดไส้ผัก
ใช่กินแต่ไส้ผัก
เพราะว่าเราชอบหน่อไม้มากเวลาไอ้ทานก็จะทานหน่อไม้ไส้เผือกสองไส้
อร่อยนะเปลี่ยนมากินหน่อไม้มั่งก็ดีนะ
แต่ถ้าพ่อกินเผือกนะก็คือจะเปิดโลกอีกอย่างหนึ่งเลยคืออะไรรู้ป่ะแบงค์
ซื้อเผือกมาด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้แกะ
มันจะ อ่ะแม่ให้ชิมคือมันจะมันอ่ะพ่อ
รสเผือกมันก็คือมีเผือกอยู่บนนี้นะเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคือข้อดีของร้านนี้ที่ไอเห็นนะก็คือแป้งเขาไม่หนา
แป้งไม่หนาจุ่มก่อนโอ้ยหยดหยดเลย โอ้ยอร่อย
ไอ้ผักเนี่ยคือมัน basic แล้วคือใครกินก็ต้องกินผักกินผักใช่ป่ะแต่คือเราเบื่อแต่อยากกินกุ้ยช่ายเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันแก้วไว้นะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าไอ้ไม่ได้เอามา
อร่อยอร่อยอร่อย
ไอ้ไม่ได้กินมันแก้ว
จุ่มมาแล้วแบบดูดี สำหรับผู้เชี่ยวชาญกุ้ยช่ายให้ความเห็นว่าไงฮะ
อร่อย เผือกเป็นเผือกว่ะ
ใช่เผือกกรุบๆเลยอ่ะเผือกเหมือนกินเผือกทอดเลยอ่ะ
โอ้โหเผือกอร่อยอ่ะ
โอเคมัดก่อน
อร่อยอ่ะ
ใครมัดแกงเป็นมั่ง ผมมัดเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้กลับบ้านจะหกปะเนี่ยมาต่อที่ของหวานนะฮะที่เขาบอกว่าขายดี best seller ของเขานะฮะร้าน
โดนัทหลังแบงค์
โดนัทหลังแบงค์ของจริงมีทั้งมันม่วงแล้วก็นี่เนยสดชิมเลย อ๋อ
เหรอ best seller ของเขาอะเนาะ
อ๋อน่ากินไหมหวานกำลังดีหวานแบบหวานตรงแบบเกล็ดๆของมันอ่ะมันก็จะหอมหอม
จะเลยพูดว่าหอมขนมปังเนื้อเขาหอมจังเลยอะ
แล้วเนื้อนุ่มมาก เนื้อดีมากไม่อร่อยเลยอ่ะอยากซื้ออีกอันเลยอ่ะซื้อมาอันเดียวเดินกลับไปป่านนี้หมดยังไม่รู้เนี่ยมาครับสรุปกันนะฮะสำหรับตลาดซอยละลายทรัพย์นะครับก็เรียกว่ามีซอยนะฮะให้ทุกคนนะฮะได้เดินตามรอยพวกเรามาซื้อของกินนะครับอร่อยๆเยอะมากๆนะครับเดินทะลุกันไปได้หมดเลยนะซอย5ซอย3เดินไปซื้อของกินนะถ้าใครยังไม่จุใจมีฝั่งตรงข้ามอีกมีซอยธนิยะนะครับแล้วเขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามกับซอย5ซอยละลายทรัพย์เลยเนี่ยจะมีร้านขายของอีกเยอะมากๆเลยนะทุกคน
ก็ใครที่เคยมาตรงซอยคอนแวนต์ซอยคอนแวนต์ก็มีโซนของกินเหมือนกันเพราะแบงค์เป็นซอยๆเลยทุกคนก็คลิปนี้นะคะตะลุยกินของเราในกรุงเทพนะคะก็จบลงแล้วนะคะใครที่อยากมาเที่ยวกรุงเทพหรือใครที่ยังไม่เคยมาทานแถวนี้นะคะก็ฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็กด save คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
คลิปนี้นะฮะใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสีลมนะมาให้คำปรึกษาคนในคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยยังมีร้านไหนอีกที่ควรมาตามรอยมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนที่พวกเรายังพลาดไปอีกนะครับมาคอมเมนต์บอกทุกคนด้วยนะครับ
ใช่คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมายันจบนะคะถูกใจฝากกด Subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยค่ะ
ครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับแล้วเจอกันครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย